ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
มาจากซีรีส์ Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่
Harmony Secret ดีลลับฉบับเล่นเล่นะคะ ลิลลี่ค่ะ
เบลเล่ค่ะ
รับบทเป็นจีค่ะ
รับบทเป็นแยมค่ะ
เอามาละเริ่มมาละคู่เรา
ค่ะ
มันยังไงซิแบบทำไมเราไม่ผลักหัวเขาออกไปตั้งแต่ตอนกลางคืนหรือหาทางลากเขาเข้าไปในห้องทำไมต้องนั่งอยู่ตรงนั้นให้ยุงมันกัดเรา
คืออันดับแรกนะหนัก
ไม่คุณก็บอกไปตรงๆคุณอยากนอน
ไม่แต่ว่าตอนเช้าคุณผลักได้นะ
คุณอยากนอนกับผมคุณก็บอก
จริงๆ
อุ้ย หน้าประตูนะ
คือ
ใช่ปะ
อยากให้เขาซบ
เออ
นี่ว่าแล้ววันนั้นนอนสบายจัง
เออ
คือหลับจริงเลย
เออแต่เห็นแบบมีแบบคลิปเบื้องหลังมาคือแบบว่าล้มหลายรอบอยู่เหมือนกัน
โอ้โห
เบลเล่ทำหัวหนูโขกผนังด้วยปากอ่ะ
อ่าเห็นอยู่
ใช่ คือ พี่ล้มแบบล้มจริงอะแล้วหนู
อืม
เข่าเป็นรอยเลย
เออ
<laughs>
คุณคิดว่าระหว่างคุณเจ้านายคุณกับคุณใคร แบบว่าเหลี่ยมกว่ากันหรือว่ามันพอๆกัน
เหลี่ยมกว่ากันเหรอ หนูว่ามันพอๆกันนะ
เออ
คือผมได้เรียนรู้จากเจ้านายผมมาเยอะเลยไงล่ะเจ้านายเหลี่ยมแค่ไหนเลขาก็เหลี่ยมเท่านั้นแหละค่ะ
เออ
แต่ของสำหรับซูพิเรียไม่เหลี่ยมนะคะซูพิเรียใช้อารมณ์มากกว่า
อ๋อก็จริงนะ
เออ
อืม
ของคุณคือยังไงมันเราเริ่มจะตกหลุมพรางเขาแล้วหรือเปล่าเพราะว่าแบบเหมือนความใจดีของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมล่ะคือชอบก็พูด
อันเนี้ยตั้งใจตกไม่ได้แบบเผลอๆอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญไม่มีตั้งใจหมดแหละ
เฮ้ยเราทันเขาเหรอ
ทานหนูแผนซ้อนแผนอยู่แล้วค่ะทำอะไรทุกอย่างหนูมีแผนให้หมดเพราะว่าหนูเป็นหัวสมองของซูพิเรีย
เฮ้ยแผนซ้อนแผนอะเนี่ย
แต่ว่า
แปลว่าเขาตกหลุมรักหนูแล้วเนี่ย
หรอ
หมายถึงอะไรเรื่องจริงหรืออะไรในเรื่อง
เออในเรื่อง
เอ๊ะ
แต่ว่าพี่แอบกดใจนะ EP 3อะแบบมัน
โอ้ยจริง
อืม
ยังไงสิมันเริ่มเผยแบบ
จนไม่เห็นกับตา
โหคือแบบ คือตัวจีนี่อกหักหลายรอบมากอกหักซ้ำอกหักซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยเรามาก่อนนะทำไมถึง
อืม
เออ
ไม่ได้เลือกเราแต่แบบว่าสุดท้ายเราก็มี สิ่งเยียวยาใจคนใหม่ค่ะ
ใครเหรอคะ
ต้องรอติดตาม
เฮ้ยหรือว่าตอนนี้กำลังแบบโดนเยียวยาใจอยู
ใครอ่ะ อุ้ยหรือเป่ล่าเราสายไปเต้นให้คุณเห็น
เออ
เราสายเต้นเลยนะ
ไม่เขาทำให้แบบยิ้มได้แบบในทุกๆเรื่องเลยอะค่ะก็เลยแบบว่าเอ้ยหรือว่าจะดีนะอะไรอย่างนี
อืม เออ้ แล้ว EP 5เรามันจะ
EP 5นี่คืออยากให้รับชม
EP 5มันค่อนข้างที่จะน่ารักอ่า
น่ารักเลยชิวๆอยู่ในห้องด้วยกันเฉย
ใช่
อืม
คอนโดแยม
เดี๋ยวนะเอ้ยเราไปบุกคอนโดเขาเหรอ
เปล่าค่ะคือแบบว่า ก็เขาทำคีย์การ์ดตกบ้างเดี๋ยวเราเอาไปคืนบ้างไงหรอ
ๆแต่อยู่ในห้องเลยครั้งนี้
ไม่แต่ตอนเออ
เออ เออเบลเล่ไป spoil ให้หมดเลย
ไปเลยห้องดำ welcome แล้ว
เออ
<laughs>
เบลเล่เรียกคุยหน่อย
ไม่แต่ว่าคุณพี่งงมากทำไมคุณเก็บได้ตั้งแต่ต้นแต่คุณไม่วิ่งตามเขานะปกติเห็นคุณแบบ ในคุณจะวิ่งตามได้ทุกครั้ง
เออ
<laughs> คือ
แต่รอบนี้คือทำไมเราถึงทิ้งเวลาเนิ่นนาน
อยากเต้น
ไม่น่าใช่แล้ว
เออ
คือกำลังงงอยู่ว่าเอ้าไปไหน
คุณอยากรู้คอนโดผมก็บอก
อืม
แหมจะเอามาคืนที่คอนโดให้ได้แก๊ปก็ไม่ให้มาส่ง
เออ อ่ะพอ on air ไป4 EP เป็นไง feedback จากคนใกล้ตัว
อุ้ยเลิศมากแม่ชอบมากแม่ดูทุกอาทิตย์แต่บอกแม่ว่า EP 5อย่าดูนะแม่
แม่ชอบอะไรชอบลูกเขยเหรอเท่าไหร่ เฮ้ย
หนูอยากจะบอกว่าแม่เบลเล่ชอบหนูมาก
แม่ จริงแม่ชมพี่แบบบ่อยมาก
ไหน ไหนพี่ลี่อวดซีว่ายังไงเขาชอบแม่ชอบเรายังไง
คือแบบว่าลิลลี่แบบเขาจะบอกว่าอะไรนะลิลลี่นั่งรถเบลเล่ไม่ได้แล้วลูกเพราะว่าขาลิลลี่มันติด
อืม แม่บอกซื้อรถใหม่ดีกว่าเพื่อ
ไม่ถึงให้
อืม
พี่ลิลลี่หนูก็แม่รถหนูไม่ใช่หรอคือแม่ชอบพี่ลี่มากคือจะทักถามว่าพี่ลี่อยู่ไหนพี่ลี่ทำอะไรพี่ลี่ชอบกินอันนี้ไหมเดี๋ยวจะส่งไปให้
<laughs>
อืม
ใช่ค่ะหนูก็รู้สึกแบบนี่ล่ะนี่ล่ะเข้า
คืองง สรุป
นี่แหละ
ทางแม่
ลูกใครแต่หนูเป็นลูกรักแม่เขา
เขารัก
อ๋ออันนี้ก็จริงค่ะ
เออ อ่ะแล้วแม่เขารักเรายังไง
รักหนูมาก
สุดๆอะคือปกติแม่หนูไม่เคยขึ้นกรุงเทพเพราะแม่บอกว่าแม่ไม่ชอบการจราจรที่กรุงเทพมันรถติดแบบใช้เวลา ทั้งวันเลยอะไรเงี้ยในการทำอะไรอยู่ๆ
อืม
วันนี้แม่ขึ้นกรุงเทพนะ สักพักอาทิตย์ต่อไปลงไประยอง อาทิตย์นี้แม่ขึ้นกรุงเทพดีกว่านี่ค่ะแม่เป็นอะไรทำไมอยู่ๆขึ้นมาบ่อยจังอ๋ออยากมากองทุกครั้งที่พักเบรกจะต้องเห็นแม่นั่งคุยกับเบลเล่
จริงแม่เหมือนเพื่อนสนิทตอนอยู่ในกอง
เออ
อ๋อเป็นคุณเป็นสะใภ้คนโปรดเหรอ
อยู่แล้ว
สุดๆอะ
แม่รักหนูแม่รักหนูคนเดียว
ในแชทกลุ่มไม่มีแล้วชื่อหนูอะ มีแต่ชื่อเบลเล่พ่อถามเบลเล่จะกินทุเรียนอีกไหมลูกแม่ถามเบลเล่อยากได้อะไรจากระยองไหมลูกเดี๋ยวแม่เอาไปให้
เออ อ๋อคือ
ต้อง Good morning แม่ทุกวัน
เตรียมเป็นสะใภ้ระยองแล้วเหรอคะ
โอ้ยแน่นอนผมพร้อมแล้วครับ
สุดๆอะ สุดๆเลย
ผมเออ
เลยเหรอ
ผมพร้อม
เออแต่ว่า
รักคุณแม่ครับ
คุณแม่คุณก็รักเขาอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออแม่หนูไปเป็นแม่เขาแล้ว
เราลองสลับไหม
เออเอา
เราเปลี่ยนนามสกุลกันเลยดีกว่า
ไปเลยเขาพูดตลอดเลยว่าเขาจะเปลี่ยนที่อยู่แล้ว
อ่า
ทำไมคุณจะย้ายไปอยู่บ้านเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออมันก็ดีนะลิลลี่พี่ก็ว่ามันก็ดีเราก็ไม่ต้องเสียอะไรเท่าไหร่นะ
ถูก
แล้วเพราะว่าถ้าไปอยู่ปุ๊บแม่เขาจะซื้อรถคันใหม่
ค่ะถูก
เขาไม่ได้ซื้อให้หนูแล้วนะซื้อให้พี่ลี่แล้ว
ใช่เพราะว่าค่ะรถน้องเล็กตามไซส์ตัวน้องอะค่ะแล้วแบบว่าอะตัวน้องกับตัวหนูไม่เท่ากันอะแล้วแบบพอเข้ารถไปแบบเบลเล่ค่ะพี่ชนคอนโซล
อ้าวแต่ว่าแบบส่วนสูงของคุณมันก็ฮอปอยู่นะ
เธอสูงอะไร
เนี่ยเหรอ
เธอ
คะของหนูเตี้ยไปหรือเปล่า
ไม่ก็กำลังดีพาพกพาง่าย
แบบกำลังแบบซบพอด
อ่ากระโดดเข้ากระเป๋ามาเลยเบลเล่
ี
เออ
สูงเท่าไหร่อ่ะสูงเท่าไหร่
สูงเท่าไหร่ของจริงค่ะเนี่ย
เออ สูงเท่าไหร่เราอยู่ตรงใจพอดีวะ เอ้ย อันนี้คืออะไรขอคืนเหรอ
ลองวัดลองวัดดู
เออขออะไรขอลองซบบ้างดิ
เป็นไงมันดีไหม
อืม สบายเป็นหนูหนูก็หลับไปเลย
มันดีไหม เออ
ได้ล่ะแผนเดียวกัน
แล้ว EP ถัดไปเราจะแบบเรามันจะเป็นยังไงมันจะฮอปกว่าเดิมอีกไหมนี่ขนาดตรงนี้ยังฮอปแล้วนะ
โอ้โหอยากจะบอก EP
โอ้โห
ต่อไปอะ คลินิกจัดฟันใกล้ชั้นน่ะแบบสุดๆอะ
คือเหยิน
ใช่
คือบอกเลย
คือยิ้มไม่หุบแน่นอนแต่ว่า EP ต่อไปแยมอาจจะเป็นงดน้ำตาลนิดหน่อย
ทำไม
อารมณ์เธอแปรปรวนมากแบบ
อ๋อจริง EP 5ต้นไป อารมณ์แยมคือขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้โกรธนะแต่แบบ
เอองดน้ำตาล day one ค่ะ
ดราม่าด้วยดราม่าแบบโหของแยมคือหนักหนักแบบหนักมาก
ใช่ค่ะ ใช
แล้วอยู่ดี่ก็รักเอ้ยรักอะไรใครพูด เสียงในหัว
spoil หมดแล้ว
หมดแล้วพี่จ๋าไป
เสียงในหัวดัง
spoil หมดแล้
ไหน
เสียงในหัวดัง
ว
บัวพี่จ๋าไปแล้วไม่เป็นไรไม่มีใครรู้
<laughs> อ่าโอเคได้หลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
QC ไปละ
คนเรารักกันได้
นี่
จ๋า
แต่ตรงนี้ยังอยู่
พี่จ๋ามาเลย
พี่จ๋าไม่อยู่แต่ตรงนี้ยังอยู่
สวัสดีค่ะ
อุ้ย อืม
เรารักกัน
spoil ไม่เรารักกันในชีวิตจริง
ใช่
ถึงชีวิตจริงอืม
ใช่ ใช่
เออ
ใช่
เอาเพราะว่ามันน่ารักไงมันก็เลยแบบรักกันเออ
ในเรื่องมันต้องขึ้นกับเจ้านายไง
ใช่ค่ะ
ชีวิตจริงเราไม่ต้องขึ้นกับใคร
อืมอื
เออ
มนี่แหละ
เออแต่เราต้องขึ้นกับบริษัทด้วย
อ่าถูกถูกค่ะ
อ๋อ
คนตรวจ QC อยู่นี่นะคะ
เออ
ไม่เอานะคะห้องเย็น
อืม
ชอบห้องอุ่นๆ
หรือว่าชอบยุง
โอ้ใช่
นั่งอยู่อยากให้ยุงกัด
ชอบ ชอบนอนทั้งคืนได้เลย
นอนคนเดียวแล้วไปเลย
อ้าว อ้าว
พี่ขอไปนอนในห้อง
เออ
อ้าว
หลังจากนี้ก็คือเตรียมพบความแบบ
สนั่น
สุดๆค่ะ
เออ
ของคู่เรา
หลังจากนี้มันก็คือเริ่มเข้มข้นเรื่อยๆแล้ว
อ่าใช่ตั้งแต่ EP 5นี่แหละแบบรับประกัน
ใช่ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้มีใครแซวไหมมีใครแซวไหม
พี่หมีพี่ซอน
ใช่เซล
เขาแซวว่าอะไร
แบบอืมแบบจับมือกันอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่ชีวิตจริงคุณก็จับกันอยู่นะ
ตัวติดกัน คือใช่คือหนู
ติด skinship มาก
ใช่ค่ะคือแบบอ่ะหนูเป็นคนที่แบบว่าติด skinship กับคนที่ให้ติด
อ่า
ถ้าสมมติคนอื่นมาจับหนูก็รู้สึกแบบอืมหนูแอบแบบเอ้ยแต่ตัวเยอะเกินอะไร
อืม
อ่
อย่างเงี้ย
อืม
า
ใช่
อืม
เพราะว่ากับครอบครัวหนูหนูยังแบบไม่ให้ skinship ขนาดนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออปกติหนูก็ไม่ได้ skinship กับใครขนาดนี้แล้วเนี่ยชอบแบบจับตูดหนู
เออ เฮ้ยเฮ้ยคุณไปเฉลยเขาทำไมอ่ะ
เขาชอบแบบอย่างเงี้ย
ไม่เพราะเราแบบเราอยู่
แบบแอบ
ไม่
องศาพอดีหรือเปล่า
มันพอดีคือแบบ
ไม่หรือว่าแบบพี่จริงๆพี่เขาจะจับเอวแต่ว่ามันมือพี่เขายาวเกิน
ใช่ อ่ะเนี่ยลองหันข้างมือหนูอยู่ตรงเนี้ย
เออเขาอาจจะเรียกแบบเออไปเล่น
เออ
แล้วอย่างเงี้ยแบบ
อย่างเงี้ย
คุณเดี๋ยวเขาก็หาว่าผม sexual หรอก
อย่างงี้ทุกวัน เขาแอบ sexual harass จูกุหนู
บ้าเขาไม่ได้ทำเขาแค่เอ็นดู
ใช
อ๋อ่
เป็นประโยชน์แค่รูปอย่างงี้เออ
โอเค แต่ให้ไงอะ
อ่ะ
ยอมยอม
คุณไอคุณไอกับคุณเมย์เขามีแบบเรียกกันคุณไอคุณเมย์แล้วถ้าเราจะเรียกว่าอะไรในคู่เรา
ในชีวิตจริงหรือในเรื่องนะคะ
ในเรื่อง
เอาในเรื่องก่อน
ใน
อ๋อใน
ก็ได้อะ
เรื่อง
เรื่อง
ก็คุณนะ
ก็คุณ
คุณ
มีแค่คุณกับคุณอะไรเงี้ยคุณ
เออ
คุณแล้วคุณเท่านั้น
ใช่ที่ทำให้ใจผม
คุณและคุณ ที่ทำให้ใจผมยืน
<laughs> อ่าถ้าเป็นชีวิตจริงเราจะเรียก แบบคนรักเราว่าอะไร
เธอ
หนูชอบเรียกว่าน้อง
เออ
ใช่แบบชอบแสดงความเป็นพี่
หนูชอบเรียกพี่กับเธอ
อืม
อืม
ใช่
เขินเองอะไรเนี่ย
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจให้คู่เราหน่อยสิ
อุ้ยค่ะ
คู่ลับๆแบบป่วนๆของเรา
ค่ะก็ฝากคู่ของจีแยมด้วยนะคะรับรองว่า EP หลังจากเนี้ยเข้มข้นขึ้นแน่นอนค่ะ
ใช่ อ่ะ
อ้าวแล้วก็ต้องรอติดตามดูนะคะว่าพวกเราจะได้รักกันไหมเพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้านายค่ะ
ใช่ ถ้าเจ้านายไม่ได้รักกันเราก็รักกันไม่ได้
อืม
ติดตามได้ทุก
ค่ะติดตามซีรีส์ Harmony Secret ได้ทางช่องวัน 31 วันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็ติดตามเวอร์ชัน Uncut ได้ที่ iq.com แล้วก็ iQIYI นะคะ
ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ